ปลองปลองปลองปจริงปะจริงจริงว่าจริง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 ว่าจริงจริงจริง ว่าแต่ขอละจัดให้ทันทีขอเพลงกับพี่ยินดีจัด รถในรถอยู่ทำการตาแดงยามใดป้ากันว่าแต่นอนสักกระเบือมา แต่น้องว่ามานักดนตรีนะ
พี่พงศ์สุภัควณิชนะคะ อยากให้ท่านผู้ว่า
ทุ่งใหญ่นเรศวรนะครับ อีกภูมิหนึ่งภูมิที่2นะครับก็คือเรามีศาสนา มีขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับมาดำเนินการนะครับทำให้เป็นตัวแทนเปรียบเสมือนนะครับ เป็นความภาคภูมิใจความยิ่งใหญ่ของชาติไทย
ไปนะคะ ต่อเนื่องจากที่ท่านรองได้เล่าเมื่อสักครู่ถึงประวัติของที่นี่
พระนเรศวรจอมราชันตำนานมหาวีรกษัตริย์ศึก
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ในภาพรวมของการจัดงานเทิดพระเกียรติสมบูรณ์นะที่พระองค์ท่านประทับอยู่พระคชาธานนะครับ แล้วก็
ว่าจะเป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านแล้วก็เป็นการนำ
ในสถานที่จัดงาน อันนี้
งานทั้งหมด 10 วันนะครับ ก็ในการนี้นะครับทางอำเภอพนม
น้อยนิดนะครับ แต่ด้วยความตั้งใจของทาง ผู้จัดนะครับ ไม่ว่า
นะคะ ให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีในการก่อสร้างนะคะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พบ นะครับที่ได้ค้นพบในบริเวณเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั้งแต่ย้อนหลังไป 4,000 กว่าปีนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ก็
การจัดงานในครั้งนี้ก็จะมี แสงสีเสียงเทคนิค ฟิสิกส์ต่างๆเนี่ยก็จะมีการดูแลเป็นอย่างดีที่ไม่ให้เกิดอันตรายใดๆครับทั้ง
ของ เวทีกลางนะครับ เวทีกลางที่ทุกปีจะ
ขอบคุณนางงามของเรา สวยที่สุดในวันนี้นะครับ